แน่นอน นี่คือบทความรีวิว Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในพอ รีวิว Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า SUV สายลุยดีไซน์ล้ำเทคโนโลยีล้ำสม Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจากค่ายเกาหลีใต้ Kia ซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Kia ได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการออกแบบการประหยัดพลังงานและเทคโนโลยีภายในรถเพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ในยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทาง ดีไซน์ภายนอกดุดันทันสม Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตและทันสมัย ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวพร้อมกระจังหน้า Tiger Nose อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Kia ที่ถูกออกแบบใหม่ให้ใหญ่ขึ้นและดูทรงพลังมากขึ้นกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่เสริมความดุดัน ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเหลี่ยมมุมมากขึ้น เพิ่มอารมณ์ความเป็น SUV ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางตัวรถมีความสูงจากพื้นพอเหมาะทำให้ลุยถนนครุขระหรือทางลาดชันดีไซน์ภายในกว้างขวางหรูหรา ภายในห้องโดยสารของ Sportage สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบอย่างประณีตโดยใช้วัสดุเกรดพรีเมียมในหอลายจุด พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอคู่ Panoramic Curve Display ขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วสำหรับแสดงผลระบบ Infotainment และข้อมูลการขับขี่ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ ในรุ่นสูง เบาะหลังสามารถพับแยกแบบ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระขยายออกได้มากขึ้น เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและสายเดินทางขุมพลังและสมรรถนอเกียสปอร์เตจ สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลากหลายขุมพลังได้แก่เรื่ององค์ยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบกำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเรื่ององค์ยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรประหยัดน้ำมันและเหมาะกับการใช้งานระยะไกลไฮบริด ไฮบริด และปลั๊กอินไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด ที่เน้นการประหยัดพลังงานแปะบอบเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ แปด สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้า เอฟ ดับเบิลยู ดี หรือขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวล โดยเฉพาะเมื่อต้องลุยถนนลูกรังหรือในสภาพอากาศไม่แน่นอน เทคโนโลยีความปลอดภัย Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Kia DriveWise ประกอบด้วยบอบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Forward Collision Avoidance Assist ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Smart Cruise Control ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Collision Warning ล้อมองรอบคัน Surround View Monitor ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Remote Smart Parking Assist ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทางและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุระบบเชื่อมต่อและ Infotainment Sportage สองพันยี่สิบห้า รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Voice Command หน้าจอสัมผัสใช้งานง่ายและตอบสนองได้รวดเร็ว มีพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งและที่ชาร์จแบบไร้สาย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารทุกทอประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในรุ่นไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริด Kia ได้ออกแบบระบบขับเคลื่อนให้เน้นความประหยัดน้ำมัน โดยอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กิโลเมตร ลิตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพการใช้งาน ทำให้เป็นอีกทางเลือกที่ดีสำหรับคนรักสิ่งแวดล้อม และต้องการลดค่าใช้จ่ายระยะยาวราคาโดยประมาณในประเทศไทย แม้ Kia จะยังไม่ประกาศราคาทางการของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในไทยแต่คาดว่าราคาเริ่มต้นของ Sportage จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชั่นที่เหลือสรุปเหมาะสำหรับใคร Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองครอบครัวและสายเดินทางด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยภายในที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำหน้าและความปลอดภัยครบครันหากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งความแรงความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองหากคุณต้องการเวอร์ชันย่อ หรือต้องการเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆ เช่น Honda ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า หรือ Toyota อาร์ เอ วี สี่ แจ้งได้เลยครับ แน่นอน นี่คือบทความรีวิว Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในพอ รีวิว Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า SUV สายลุยดีไซน์ล้ำเทคโนโลยีล้ำสม Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจากค่ายเกาหลีใต้ Kia ซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Kia ได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการออกแบบการประหยัดพลังงานและเทคโนโลยีภายในรถเพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ในยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทาง ดีไซน์ภายนอกดุดันทันสม Kia Sportage สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตและทันสมัย ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวพร้อมกระจังหน้า Tiger Nose อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Kia ที่ถูกออกแบบใหม่ให้ใหญ่ขึ้นและดูทรงพลังมากขึ้นกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่เสริมความดุดัน ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเหลี่ยม